สวัสดีค่ะ มามา ทานไอศครีมหิมะ แอร์รสสตรอเบอรี่ มากับไอ้เถา
นี่เรามากินไอศครีมรสสตรอเบอรี่กันครับ
อืม
บิงชูบิงชู เลยหน้าตา
แซ่บ
น้ำชานะฮะนี่ ยายก็ถ่ายของยายไปเด้อ
อืม แซ่บ
อร่อยไหมอร่อยไหมยาย
อืม
คนไม่ขาดนะฮะ
อืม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 
ดูยายแล้วกัน
<laughs>
นางเอกประจำช่อง
ของเถาไม่ไม่ถ่ายละ
ถ่ายเอายายไง ยายนาแต่งสวยไหม
อื ม อืม
อืมอร่อยมาก
อร่อย อืม แล้วรสสตรอเบอรี่เขาไม่หวานมาก
อืม
เป็นอะไรที่นุ่ม
เหมือนแบบ มันผสมใส่ไอ
อืม
ชีสอะ
อืม
ชีสแล้วก็ อ่าน้ำจิ้มก็โรยด้วยสตรอเบอรี่เนาะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยฮะแซ่บ
คือสตรอเบอรี่ไม่ต้องใส่เยอะ
นานๆจะมากินทีครับร้านนี้ไม่ผิดหวัง
เราใส่แค่นิดเดียว น้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งของเขานี่มันนุ่มมากอ่ะ
นี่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 ดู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 นี่
อืม
ช่ำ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 นี่
นุ่ม นุ่มมาก
อืม สตอสตอ มาเด้อพี่น้อง
<laughs> อืม
ขอสตอหน่อยนี่
อืม
ทุกคนก็เยอะ
รวนกรวบๆพี่น้องเลย
ไม่ขนาดเท่าไหร่
อืม
นี่ก็เป็นน้ำชานะ น้ำชาเวลาเรา
แซ่บ
มันกินหวานเราต้องกินน้ำชาล้าง
ยายเดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
คือ bye bye ไวแท้
มันมีเพลงอ่ะเป็นคนอะไรที่ไม่ช่วยชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบพูดใช่ไหม เออไม่ค่อยชอบภาค
พลาดอะได้แต่ มันไม่เหมือนเรียวๆอ่ะ
อืม
มีสะระแหน่ด้วยนะครับเนี่ย
อืม
นี่ เขาโชว์ สามารถกินได้สะระแหน่สองใบโชว์นะครับ อันนี้ก็ได้
กินหมดแล้วก็สั่งใหม่
อืม
เพราะว่าก้อนใหญ่มาก
อันใหญ่เหรอ
อืม ก้อนใหญ่มาก จะกินไม่หมด
สองคนก็ไม่หมดหรอกพี่น้องมันอันใหญ่
อืม วันนี้มาดูโคมไฟ ก็ตรงที่เรามาดูโคมไฟนี่แหละ ก็เลยขึ้นมากินข้างบนก่อน
กินขนมหวานก่อนแล้วเราก็ไปเดินเพิ่มพลังงานก่อน
กินขนมหวานแล้วค่อยไปเดิน ตรงนี้จะเป็นที่ว่างใจ ข้างในก็มีอีกนะเถ่า
ฮะ
ข้างในก็มี
มีอะไร
อืม
ค่อยๆกินพี่น้องตักแห้งมาได้มันจะ
มันจะร่วง
ภูเขาอ่ะหิมาลัยจะพัง ภูเขาหิมาลัยสตรอเบอรี่ยายกินเนี่ย
อืมอยากกินไปอันหนึ่งแล้ว
ราดไหม
ราดแล้ว
ราดหน่อยนะนี่เขามีน้ำจับแถมมาด้วยนะฮะ
ราดค่อยๆราด
ตาสอนจะราดเลยนะ ราดนะ ดูนะครับ มาเลยโอ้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 ยเฮียน้ำ นี่ครับผมโอ้โอ้ ทาด้วย
ทาด้วย
กินไปด้วยครับราดไปด้วย
<laughs> อืม
ตัวสมัยเสียดาย
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่ครบเออ เซ็ตอ่ะนะเพราะว่าสีขาวมันเดียวกับน้ำจับ
ใช่เขาก็ให้น้ำจับมาใหม่อยู่แล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีนี้ ที่แรกว่าจะสั่งกาแฟด้วยก็เลยแบบกลัวกินไม่หมด
อ่ะทีละอย่างก่อน
อิ่มมากไปเดินก็จุก
ใช่ ใช่